มนุษย์เราเนี่ย ไม่ได้มีชีวิตอยู่ตัวตัวเราเอง เราต้องโคกับ จุลินทรีย์มากมายในร่างกาย ซึ่งทางการแพทย์เรียกว่าไมโครไบโอม จำนวน ดี เอ็น เอ ของมัน หรือจำนวนเซลล์ของมันเนี่ยมากกว่าของมนุษย์เรา เป็น ร้อยเท่าหรือพันเท่า หน้าที่ของเขาก็คือทำให้ระบบการทำงานทุกระบบในร่างกายเป็นไปได้ตามปกติ ตั้งแต่ระบบการทำงานของสมอง การทำงานของลำไส้ การทำงานของภูมิ regulate ให้ควบคุมให้ภูมิเราไม่มากไปไม่น้อยไป ควบคุมต่อมไร้ท่อทุกอย่าง ทำให้อินซูลินทำงานได้ดี ทำให้เราไม่หิวกินตลอดเวลา ทำให้เราไม่เป็นโรคอ้วน ทำให้เราไม่เป็นเบาหวาน อาหารของจุลินทรีย์เหล่านี้ก็คือไฟเบอร์ และสิ่งที่จุลินทรีย์เหล่านี้เกลียดมากที่สุด ก็คือสารเคมี ตั้งแต่ processed food ต่างๆ อาหารสำเร็จรูป รวมถึง ยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อ ยาลดกรด สิ่งเหล่านี้เขาไม่ชอบมากเลยภูมิปัญญาทางการแพทย์นี่พบ ลงไปเรื่อยๆว่า จุลินทรีย์ตัวไหน ชื่ออะไร นามสกุลอะไร เกี่ยวโยงกับโรคอะไร เจาะลึกเป็นตัวตัว ในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถตรวจจุลินทรีย์เหล่านี้ หาตัวที่เป็นโรคร้าย หาตัวเป็นตัวดี หาตัวที่ไม่ดี ตัวไม่ดีแล้วก็กำจัดมัน ตัวดีเราก็ส่งเสริมมัน แล้วทำส่งเสริมได้ยังไง ก็ต้องใช้อาจจะต้องใช้โปรไบโอติกที่ดี แต่อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับเมื่อท่านได้จุลินทรีย์เข้าไปแล้วนะฮะ ท่านต้องบำรุงให้ถูกหลัก ใช้ ตัวจุลินทรีย์ที่เข้ากับ โรคของท่าน ใช่ไหมซึ่งไม่เหมือนกัน นี่จะเป็นรากฐานในการรักษาโรคต่อไปในอนาคต รักษาที่ต้นต่อไม่ใช่รักษาที่ปลายเหตุ